ครับ อ้ำ มา ครับ อืมอร่อยมากครับ โอ้โหสดสดสดมามามาท่านผู้ชมมา ส่องหาของกินวันนี้ก็ได้กับข้าวดีนะครับ ก็เลยต้องเรียกท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ มันอดใจไม่ได้ที่จะต้องเรียกท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ได้อะไรเอ่ยก้อยหมูครับเนี่ย ขอโทษขออภัยนะท่านใดที่ไม่กินดิบนะครับ วันนี้คิดจะกินดิบนะครับแฟนผมชอบกินดิบนะครับ ก็เลยต้องซื้อมานะครับ นี่ก็ต้มเป็นต้มแซ่บหมูนะท่านผู้ชม เรียกได้ว่ารสชาติร้านเนี้ยจัดจ้านมากครับผมอร่อยมาก นะครับเป็นเจ้าประจำนะครับ ผมก็จะแนะนำร้านได้ครับไปซื้อได้เลยนะครับที่ร้านทรัพย์พัฒนานะครับที่เอ่อที่ตลาดทรัพย์พัฒนา ทางตัดไปแพร่กษานะครับร้านลาบก้อยนะครับร้านนี้ร้านขาประจำผมเลยครับอร่อยมากท่านผู้ชม อืม ข้าวเหนียวเป่าครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ตักก้อยนะ เดี๋ยวจะตักก้อยชิมให้ท่านผู้ชมดูอะนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อืม อืม นี่นะครับ เดี๋ยวอ้ำ อืม อร่อยมากท่านผู้ชม นะ อืมนะครับ โหระพา อืม เฮ้ยสดน้ำ สดน้ำต้มแซ่บ อร่อยแค่ไหน อืม สดชื่นครับ อร่อยมาก คือเครื่องมันถึงอ่ะ โอ้สุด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  บอกเลยว่าสุดมาก อร่อย อ่ะเดี๋ยวจะกินอีกสักคำหน่อยเนาะ ผมครับ ให้ปิดคลิปนะ กับข้าวดีก็ต้องเรียกกันกินนะครับ อืม อืม คำหนึ่ง อืม มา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 ท่านผู้ชมครับ อ้ำ มา ครับ อืมอร่อยมากครับ โอ้โหสดสดสดมามามาท่านผู้ชมมา